โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้ครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลิปแรก 3 คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษพี่จะเลือกรอบเวลา 4 ทุ่มทั้งหมดเลยนะครับไปเริ่มที่ท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมอันดับ 18 นะครับสเปอร์ 27 แต้มลงเล่น FA ครับแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าไป 1-2 ตกรอบ 3 ไปนะครับคูดูสก็ดันมาเจ็บอยู่ใน list ตัวเจ็บอีกที่เหลือก็ลองดาวโคโลมูนี่ชาวีซีโมนนะครับริชาลีซอนโซลันกี้อย่างเงี้ยเป็นตัวเลือกแนวรุกในขณะที่เวสต์แฮม 14 แต้มเกมล่าสุดเล่น FA ครับเปิดบ้านชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 2-1 แต่ก็ต้องเล่น 120 นาทีนะครับลูคัสปาเกต้าขึ้นบัญชีขอย้ายเนี่ยไม่น่าจะมีชื่อนะครับที่เหลือก็จารอดโบเวนซัมเมอร์วิลตาตี้กัสเตลานอสกองหน้าตัวใหม่นะครับเจอกันนัดแรกเป็นสเปอร์ที่บุกถล่ม 3-0 ก่อนเกมสเปอร์เป็นต่อนะครับจริงๆเวสต์แฮมนี่ 10 นัดหลังสุดในลีกไม่ชนะใครเก็บได้ 4 แต้มส่วนสเปอร์ก็แย่อยู่แล้วนะครับในช่วงหลังแม้แต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านและพี่เจตมองว่าได้โซลันกี้ได้มัวนี่กลับมานี่ทำให้เกมรุกน่าจะมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับเจอสเปอร์เจอเวสต์แฮมที่ช่วงนี้ขาดความมั่นใจสุดๆนะครับนูโน่อาจโดนปลดวัดใจสเปอร์ครับจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูได้
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาไปดูเชลซีนะครับอันดับ 8 จะเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 5 เชลซี 31 แต้มเกมล่าสุดเล่นคาราบาวครับรอบรองนัดแรกแพ้คาบ้านกับอาร์เซนอลมา 2-3 นะครับเลียมโรซิเนียเนี่ยเท่ากับว่าคุมมาแล้ว 2 นัดในบอลถ้วยคืนนี้จะเป็นนัดแรกในเกมลีกนะครับได้มอยเซสไกเซโดพ้นแบนกลับมาช่วยทีมครับที่เหลือก็เปโดเนโตกานาโชชูเอาเปโดรแล้วก็ต้องเช็คอะไรของโคพาเมอร์นะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ด 33 แต้มเกมล่าสุด FA ครับบุกไปชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มา 2-0 นะครับตัวหลักๆก็วิตาลียาเนลเควินชาเดอร์ลุยส์พอตเตอร์อีกอร์ติอาโกนะครับเจอกันแรกเสมอกัน 2-2 ที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ตามหน้าเสือเชลซีเป็นต่อนี่คือเกมแรกของโรซิเนียในการคุมเชลซีในลีกอย่างที่บอกไปนะครับแถมได้แกเซโดกลับมาห้องเครื่องน่าจะแน่นปึกขึ้นจริงๆเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับแต่คู่นี้พี่เหยียดมองว่าเชลซีจะปลดล็อกทำได้ครับจะชนะนัดแรกจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูครับเชียร์เชลซีนะครับปิดท้ายไปดูลิเวอร์พูลครับที่แอนฟิลด์จะเปิดบ้านเจอเบอร์ลี่รองบวยครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 4 มี 35 แต้มเกมล่าสุดใน FA ครับก็เปิดบ้านถล่มบาซี่มา 4-1 นะครับก็ยังไม่มีซาร่านะครับที่ยังอยู่แอฟคอนอยู่ดังนั้นเนี่ยตัวหลักกราเฟนแบกแม็กลิสเตอร์โซบอสไลแนวรุกโฟเลนเวียตกับอูโกยเกติเก้จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับในขณะที่เบอร์ลี่ 13 แต้มเกมล่าสุดลงเล่นใน FA ครับเปิดบ้านถล่มมิลวอลมา 5-1 นะครับปัญหาคือจอร์จคาเลนกับเซียนเฟลมิง2ตัวหลักยังเจ็บดังนั้นเนี่ยก็จะมีพวกฟลอเรนติโนคุมตรงกลางแนวรุกจาดอนแอนโทนีนะครับมีฮันนิมันเบดบรีข้างหน้าอาร์มาโนโบรยามาคัตเอ็ดเวิร์ดพวกนี้ครับนัดแรกที่เจอกันเป็นลิเวอร์พูลบุกชนะ 1-0 ก่อนเกมลิเวอร์พูลเป็นต่อท่วมท้นเหมือนกันเล่นในแอนฟิลด์นะครับ แล้วเบิร์นลี่เนี่ยจะว่าไปถ้าจะมีเซอร์ไพรส์คือพี่เจตว่าเล่นในบ้านยังพอไหวนะครับแต่ถ้าเล่นเยือนนี่โอกาสรอดยากเสียประตูง่ายครับวัดใจลิเวอร์พูลดีกว่าครับเล่นในแอนฟิลด์และลิเวอร์พูลไม่แพ้มา11เกมติดทุกรายการด้วยนะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลจะเปิดบ้านชนะขาดถึง2ประตูได้ครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เชลซีและลิเวอร์พูล3ทีมเจ้าบ้านนะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย